โอเคครับ สวัสดีครับ หวังว่าคงจะไม่มีใครมารบกวนแล้วนะครับ ก็ว่าด้วยเรื่องของ barcode attendance นะฮะ คือโปรแกรมเช็คชื่อนักเรียนนะครับ แต่ว่าเช็คโดยการ กรอกรหัสสี่ตัวหรือยิงบาร์โค้ดนะครับ ครับ โอเค รหัสสี่ตัวของนักเรียนนะครับ ก็ ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นข้อมูลล่าสุดของวันนี้นะครับ ก็คือถ้ากรอกรหัสปุ๊บนะครับ หนึ่งแปดห้าเก้าอย่างนี้นะครับ อ่ามันก็จะขึ้นวันที่ไปเช็คไปอ่าไปดึง Data จากฐาน อ่าไปดึง Database จากฐานข้อมูลมานะครับนะครับ บางคนอาจจะสแกนเกินสแกนสองครั้งก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเขียนเขียนโปรแกรมให้มันนับค่าแค่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วนะครับ อันนี้ก็ลบไปได้นะครับ โอเคแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของ Report ครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งครับที่ผมลืมอ่าตั้งแต่คลิปก่อนๆนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ ผมมาดูส่วนขยายตรงนี้นะครับ App Script นะฮะเนี่ยครับ ผมลืมบอกคุณผู้ชมนะฮะอ่าทุกท่านนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านอ่าที่เข้ามาดูตรงนี้นะฮะผมลืมบอกไปนะครับ คือมันจะมีสคริปต์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็อ่าผมไม่แน่ใจว่าตัวที่ผมแชร์ไปนะมันเปิดแล้วมันเจอสคริปต์ไหมนะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงเดี๋ยวผมก๊อปอ่าเดี๋ยวผมก๊อปเลยนะฮะเดี๋ยวผมก๊อปอ่าก๊อปแล้วไปแปะใต้ใต้ลิงก์ให้เลย อย่างนี้ดีกว่านะครับเนาะจะได้ง่ายต่อคนที่เอาไปเอาสคริปต์ไปใช้นะครับ ก็คือหลักการของมันก็คือ มันก็ทำหน้าที่อ่าสคริปต์ตัวนี้นะครับทำหน้าที่อ่าเพิ่มวันที่นะครับ เพิ่มวันที่มาในช่องอ่าในช่องคอลัมน์แรกให้แค่นั้นเองนะครับ ถ้าอ่าถ้ามันเช็คแล้วคอลัมน์มันว่างเปล่ามันก็ไม่มีอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามันอ่าถ้าคอลัมน์มันว่างเปล่าก็สามารถ add data ได้เออประมาณนี้นะครับนะครับ ถ้ามันคอลัมน์มันมีอะไรอยู่มันก็จะไม่ add data ให้อ่า add วันที่ให้อ่ะประมาณนี้นะครับ ที่ผมดูจากสคริปต์ตัวนี้นะฮะอ่า โอเคครับทีนี้มาดูเรื่องของ report นะฮะ ก็ เป็นสรุปนะครับเป็นอันนี้ สรุปอ่าวันสมมติว่าเขาจะปริ้นนะครับปริ้นวันที่สิบห้าสิงหาแบบนี้ครับปริ้น วันที่สิบห้าหรือปริ้นวันวันนี้ก็ได้นะครับปริ้นวันที่วันนี้นะฮะ สมมติจะปริ้นวันที่วันนี้นะครับ คลิกเปลี่ยนตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเปลี่ยนให้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ยี่สิบเจ็ดกันยาตรงนี้นะครับ นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นเมาส์หรือเปล่า น่าจะเห็นเนาะ ผมไม่แน่ใจนะ อ๋อเห็นเมาส์อยู่นะครับขอโทษที <laughs> โอเคนะครับ คือ print print สถิติรายวันออกมาได้นะครับแล้วก็ปริ้นก็ เอามาให้ผอ.เซ็นนะครับผู้บริหารเซ็นครูเวรเซ็นนะครับประมาณนี้นะครับ บันทึกประจำวันนะครับครูเวรประจำวันนะครับ ครับทีนี้มาดู report report รายวันนะครับที่ เป็น สคริปต์ที่ที่เขียนแบบง่ายๆนะครับก็คือ เช็คสรุปสถิติรายวันนั่นแหละครับ นับจำนวนนะครับนับผลรวมว่าวันนี้ ขาดกี่คนมากี่คนนะครับ ผมยกตัวอย่างของชั้นมสองนะครับอย่างนี้นะครับ อันนี้อาจจะ กรอกหรือคนบางคนสแกน อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> อาจจะสแกนเล่นนะฮะ บางคนเนี่ยสแกนวันหนึ่งเนี่ยสี่ครั้งนะฮะสมมติสมมติอย่างนี้นะฮะเห็นไหมครับ แต่โปรแกรมมันก็นับมาได้แค่นี้นะฮะ เห็นไหมครับ สิบสี่คนนะครับ ตรงไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ตรงนะครับทั้งหมด สิบสี่คนขาดหนึ่งคนตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่า ทีนี้นะครับ มาดูตรง ฐานข้อมูลที่เป็น ที่เป็นแบบเดิมนะฮะที่ที่ผมเคยแชร์ตารางไว้นะครับก็ เป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ มากี่วันนะฮะ มาก็คือจะเป็นหนึ่งหรือสองบางทีบางเด็กบางคนสแกนสองครั้งสามครั้งมันก็ขึ้นแบบนั้นนะฮะถ้าสแกนหนึ่งครั้งก็จะขึ้นเขียวแบบนี้นะครับก็คือสแกนมากกว่าหนึ่งครั้งก็คือว่ามาโรงเรียนแล้วแต่ถ้าไม่สแกนเลยมันก็ขึ้นศูนย์แบบนี้นะครับอันนี้ก็เก็บสถิติเป็นรายวันรายเดือน นะครับจนถึงสิ้นเทอมนะครับ ก็จะแนะนำว่าตารางเนี้ยหนึ่งเทอม ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่า Data มันเป็นหมื่นคอลัมน์นะฮะมันเยอะนะครับ Data มันเยอะเกินเดี๋ยวมันอ่าโปรแกรมนี้มันเป็นออนไลน์นะครับ มันเป็นโปรแกรม Google Sheet เนาะนะครับ Google Sheet ที่ออนไลน์นะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูนะครับ ไลน์ อ่าเดี๋ยวผมขอแชร์ตัวนี้ใหม่นะครับ แป๊บนึงนะฮะโอเคนะครับ เห็นลายนะครับ อ่าลายของนี่ครับลายของชั้นม สอง นะครับ จริงๆเราทำลาย notify ไปทุกห้องได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยผมมีของชั้นม สอง นะครับ นี่ครับสถิติ อ่า มองเห็นไหมครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แบบนี้นะฮะ คือเป็นสถิติรายวันที่ที่เขาส่งรูปจาก Google Data Studio มาให้เลยนะครับ ว่าวันนี้นักเรียนมากี่คนขาดกี่คนนะครับ มันจะดูสวยกว่าหลังบ้านตะกี้ที่ผมให้ดูหลังบ้านเนาะ ตรงนี้คือหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านก็คือมันจะดูสวยงามเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ Google Data Studio ตรงนี้นะฮะ ครับ ตัวนี้นะฮะ Google Data Studio นะฮะ คลิกเข้าไปดูนะฮะครับพอเห็นหน้าจอนะครับ อันนี้เป็น Google Data Studio นะครับ ที่เราเอาข้อมูลหลังบ้านตะกี้ครับ มาแสดงหน้าบ้านแบบนี้นะครับ คุณครูที่อยู่ในกลุ่มไลน์ก็คลิกที่ Google Data Studio ดูก็ได้สถิติตามนี้เลยนะครับ มันก็จะมันก็จะดูสวยนะครับ ดูผ่านมือถือก็ได้นะครับ ผ่านไปแสดงผลที่แอปพลิเคชันของโรงเรียนก็ได้นะครับครับเบื้องต้นก็มีมีเพียงแค่นี้ครับคุณผู้ชมที่สงสัยก็สามารถสอบถามผมได้นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ แต่แต่ก็ถ้าถ้ามีคนสนใจเรื่องนี้ผมก็จะทำคลิปให้นะครับ โอเคครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ